และรอบออดิชั่นนะครับของ Miss Supranational นะครับนิโคลินครับปีนี้จะมีผลงานอะไรให้กับแฟนๆได้ติดตามยังไงเชิญ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันรอบออดิชั่นก็ได้มาเป็นกรรมการหนึ่งท่านแล้วก็ได้มาดูผู้เข้าประกวดด้วยว่าprogress ของเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากก็เป็นเกียรติมากที่เราได้มาเป็นส่วนร่วมของเวที Miss Supra ค่ะ
ครับและปีนี้จะมีผลงานของนิโคลิน
มีอะไรบ้างใช่ไหมคะโอเค
มีผลงานอะไรบ้างในปีนี้ฝากได้นะ
ก็ผลงานของนิโคลตอนนี้ที่จะทำอยู่นะคะ ก็จะเป็นพวกคลาสแล้วก็หนูก็จะมีการรับสอนพวก public speaking บุคลิกภาพ attitude mindset อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโฟกัสเรื่องประกวดนางงามเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นอยู่ในวงการอื่นก็สอนได้เหมือนกัน ค่ะ
ครับ นิโคลินครับ ฝากการประกวด Miss Supranational รอบชิงในวันที่ 4 ที่จะถึงด้วยใช่แล้วที่โคลิเซียนี้
ได้ค่ะได้ ค่ะ ก็วัน final ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ ในเวที Miss Supranational Thailand 2023 นะคะ แล้วก็ Mr. Supranational Thailand 2023 ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่านนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาติดตามชมด้วยว่า Final จะเป็นยังไงบ้าง ใครจะเป็น Mr. กับ Miss Supranational คนใหม่ของเราค่ะ
ฝากติดตามในมีช่องทางไหนบ้างครับ
ของตัวเองใช่ไหมคะหรือว่าของ Supra
ทาง ใช่ครับ
ของ Supranational ก็จะเป็นตามเพจโซเชียลมีเดียต่างๆ สามารถติดตามใน Facebook ได้ Instagram ได้ แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เขามี handle อยู่ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่คุรินมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ